อันความตายชายนารีหนีไม่พ้น จะมีจนก็ต้องตายกลายเป็นผี ถึงแสนรักก็ต้องร้างห่างกันที ไม่วันนี้วันหน้าช้าหรือเร็ว อันยศศักดิ์หาไปไม่ได้แน่ เว้นเสียแต่ต้นทุนบุญกุศล สละทรัพย์บริจาคแก่ปวงชน แม้ร่างตนเขาก็เอาไปเผาไฟ ก็ขอเจริญพรคณะสัตยาญาติโยมทุกคนทุกท่าน ขณะนี้เราอยู่ที่สาระวโนทยาน ซึ่งเป็นสถานที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านทรงดับขันธปรินิพพาน ซึ่งปัจฉิมโอวาทที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ตรัสก่อนที่ปรินิพพานมีใจความโดยย่อว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมเป็นธรรมดา เธอทั้งหลายจงตั้งอยู่ในความไม่ประมาทด้วยเถิดและแล้วเรารู้อย่างนี้ว่าชีวิตของเราเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้แน่นอน เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดา ก็อย่าประมาทในการทำคุณงามความดี เมื่อเรายังมีชีวิตอยู่ ให้เราหมั่นทำดีให้มากๆ ชื่อของเราก็จะเป็นบุญ นามสกุลเราก็จะเป็นกุศล ดังที่สุภาษิตคำกรของ ไทยได้กล่าวไว้ว่า อยากได้ดีต้องทำดีนั้นมีมาก ดีแต่อยากหากไม่ทำหน้าคำหนอ อยากได้ดีต้องทำดีอย่ารีรอ มัวแต่ขอรอแต่ดีไม่ดีเลย ฉะนั้นแล้วเราอย่าประมาทในการดำเนินชีวิต อย่าประมาทในการประพฤติปฏิบัติ อย่าประมาทในการใช้ชีวิต เพราะความประมาทเป็นหนทางแห่งความตาย ความประมาทเป็นข้าศึกของสติเจริญพร